สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ จะมาอัปเดต ให้พี่น้อง FC ได้ฟังได้รู้นะฮะว่า เลี้ยงวัวมาประมาณ1ปีเศษๆเนี่ย ได้อะไรจากเขาบ้างนะครับ นะฮะ1ปี เศษๆที่ผมได้นำวัวชุดนี้เข้ามาเลี้ยงนะฮะเพื่อ หนึ่งเลยเพื่อการศึกษานะฮะเพื่อการ ทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ <coughs> ก็ได้ลูกมา2ตัวนะครับ ได้ลูกมา2ตัวแล้วก็ขายไปตัวหนึ่งนะฮะ <coughs> ก็ อย่างที่บอกแล้วครับถ้าจะหวังผล จากการเลี้ยงเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้อง 2-3 ปีขึ้นไปนะฮะถึงจะมี ผล ประโยชน์ จากตัววัวเองนะครับ แต่ก็เบื้องต้นเนี่ยก็ได้ อย่างน้อยๆก็ได้ขายขี้มันนะฮะพี่น้องครับนะครับ ขี้ของวัวเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการ ซื้ออาหารข้นนะฮะที่จะมา ดูแลเขามาเลี้ยงเขานะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมวันนี้มี เปิดราคาให้ชมด้วยนะฮะเพราะว่า แม่ลูกคู่นี้ครับพี่น้องครับมันถึงเวลาที่จะต้องหย่านมแล้วนะฮะแต่ว่าที่คอกเนี่ยมันไม่มีพื้นที่ที่จะแยกลูกแยกแม่ออกไป ฉะนั้นก็เลย วันนี้เนี่ยก็ อยากจะแบ่งนะฮะตัวแม่ออกไปนะครับ แม่คือ F1 นะครับผมเนี่ยนะฮะโลโก้ BJ21 นะครับตามใบเพชรนะฮะเกิด ปี 2019 นะครับอายุอานามก็ประมาณ5ปีนะฮะ สถานะตอนนี้คือ ผสมแล้วผ่าน1รอบ นะครับรอบที่2ก็วันที่20 กุมภาพันธ์นี้แหละครับพี่น้องนะ ผสมออกฟอร์ดเข้าไปนะครับ ส่วนสูง 150 นะครับอันนี้คือวัดแล้วนะครับเม็ดสีแดงเข้ม ลำตัวยาวนะตะโหนกใหญ่ นะครับผม ใบหน้าสวยนะฮะติดบดครบเครื่องนะครับแม่นี้พูดง่ายๆว่าผมได้คัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะฮะข้อดีของแม่วัวตัวนี้คือ น้ำนมดีเลี้ยงลูกดีมากนะครับ ลูกถ้าติดนะครับพี่น้องถ้าติดจะเป็นตัวที่3นะฮะในท้องเนี่ยนะครับ ถ้าผสมติดนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเอาไปลุ้นเอานะฮะไปลุ้นเอานะครับว่าติดหรือไม่ติดผสมเจ้าออกฟอร์ดนะฮะพ่อพันธุ์ชื่อดังที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะครับ พ่อพันธุ์ดังของ โชคเนรมิตฟาร์มนะฮะของเสี่ยตู่นะครับนำเข้ามาโดยมิตรเชียงยืนนะฮะแล้วก็เสี่ยตู่ก็ ไปเอามาต่อทำ พ่อพันธุ์ต่อนะฮะคลิปหูดำครับผม คลิปหูดำจมูกดำปากใหญ่นะฮะ กินไม่เลือกตัวนี้นะครับโคนหางใหญ่นะครับผม เนี่ยฮะวัวจะออกลูกกระทบ นิดๆนะครับนะฮะตัวนี้แล้วก็นมมีติ่งนะครับ นั่นนะครับนมมีติ่งนะ บอกกันตรงๆเลยแต่ส่วนอื่นนี่คือ แอดรับประกันเลยว่า ดีทุกส่วนโดยเฉพาะเรื่องของน้ำนมนะฮะ นี่ฮะนี่คือผลงานล่าสุดของเขานะครับลูก KF31 นะครับเป็นตัวเมียเนี่ยฮะอายุ 5 เดือนนะฮะมันจะได้เวลาหย่านมแล้วครับผมเองก็จะต้องแยกแม่แยกลูกออกเพื่อที่จะให้แม่เนี่ย ได้มีความสมบูรณ์ได้มีความ เตรียมตัวที่จะ ตั้งครรภ์ตั้งท้องตัวต่อไปนะครับ ผสมแล้วนะฮะผ่านแล้ว1รอบนะครับผม ราคาวันนี้ เปิดไว้ที่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้หน่อย นี่ฮะ ราคาวันนี้เปิดไว้ที่ 115,000 บาท พี่น้อง F1 สูง 150 นะฮะอาจจะมองว่าแรงไปไหม นะครับแต่ก็ มันก็ ราคานี้ก็สมน้ำสมเนื้อนะครับสำหรับวัวเฟรมแบบนี้นะฮะ ลำตัวยาวเม็ดสีแดงเข้มบดครบเครื่องนะครับ นะฮะให้ลูกดีให้ลูกสวยนะครับเลี้ยงลูกเก่งนะครับเนี่ยฮะคือผลงานตัวล่าสุดของเขาเป็นตัวเมีย นะตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับขอเก็บไว้ดูก่อนนะฮะเนี่ยนะครับสถานะก็เป็น F2 เนี่ยฮะ เอาละครับเดี๋ยวไปดูคู่แม่ลูกอีกคู่หนึ่งครับ ครับผมมาถึงคิวคู่แม่ลูกนะครับผมให้ดูตัวลูกก่อนเลย นี่ก็ลูกชาย KF31 เหมือนกันนะครับผมอายุ 3 เดือน แดงเข้มโบทครบเครื่องเหมือนกันตัวนี้นะครับคลิปหูดำ ไข่ดำปลายลึงดำนะครับ รูปร่างโครงสร้างเนื้อตัวดีมากตัวนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เสียดายอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าอย่างที่บอกแหละครับพี่น้องครับ ในเมื่อเราต้องการแยกแม่แยกลูกหย่านมออกเนี่ยมันคอกมันก็ต้องว่างเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง แบ่งออกนะครับผมคือ เดี๋ยวผมให้ดูตัวแม่ก่อนนะฮะนี่คือตัวแม่ของเขานะครับเป็นวัวเทาบามัน นะฮะ F1 เหมือนกันนะครับตามใบเพชรแล้วตัวนี้อายุเกิดเมื่อวันที่ 1นะครับวันที่1เดือน1ปี2018นะครับตามใบเพชรนะครับ นี่ฮะ วัวมีลูกมาแล้ว2ตัวนะครับตอนนี้สถานะคือท้องว่างนะฮะแต่ว่าวัน2วันที่แล้วเนี่ยเป็นสัตว์แล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ผสมเพราะว่าลูกเขาเพิ่งจะได้3เดือนนะฮะคือตัวผมเองเนี่ยไม่ได้รีบเร่งอะไรนะครับก็อยากจะให้ตัวแม่เขาเนี่ยพร้อมที่สุดมีความสมบูรณ์พันธุ์มากที่สุดเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดถึงจะผสมไปนะครับ ก็คาดว่าสัตว์รอบหน้า ก็ว่าจะลองผสมดูตัวนี้ส่วนสูงประมาณ160นะครับท้ายนะครับนะสูงประมาณ160ลำตัวยาวใหญ่ นะฮะผมวัดด้วยสายวัดแล้วเนี่ยน้ำหนักเกือบ800โลครับตัวนี้700กว่าๆนะครับ ตัวนี้ตำหนิไม่มีนะฮะ นะครับนมสี่เต้านะครับผม ท้ายสวยมากจุดเด่นคือตัวนี้ท้ายเขาสวยมากๆเลยเนี่ยพี่น้องนะฮะ เนี่ยแหละครับ กระทู้ขาแข้งขาไม่ต้องห่วงครับตัวนี้แม่บล็อกแม่พันธุ์ดีมากนะครับ ลูกตัวล่าสุด ที่ติดเขามาเนี่ยตัวนั้นนะผมก็ ขายไป ในราคาที่หลักแสนกลางๆเลย นะฮะ ส่งลูกดีมากนะครับคือ ผสมพ่อไหนเนี่ยสีจะออกมาเหมือนพ่อเลยตัวลูกนะฮะสีนะครับอย่างตัวที่แล้วเนี่ยผสม SK520 ลูกตัวนั้นออกมาก็แดงนะครับ ส่วนตัวนี้ผสม KF31 ออกมาก็แดงแถมติดโบ๊ทมาด้วยเนี่ยพี่น้องนี่คืออนาคตพ่อพันธุ์เลยนะครับวัวอายุแค่3เดือนนะตัวนี้เนี่ยฮะ เชื่องมากครับนะฮะลูบเล่นได้เลยนะครับ สาเหตุที่จะต้องผูกโยงไว้ก็คืออยากจะให้พี่น้องเนี่ยได้เห็นเนื้อเห็นตัวชัดๆนะฮะ ถ้าปล่อยเนี่ยเขาก็จะเบียดเข้าคอกมุมใดมุมหนึ่งอาจจะมองไม่เห็นนะครับ นะฮะใบหน้าโครงสร้างรูปร่างเป็นแบบนี้ตะโหนกใหญ่ตั้งตรงกระดูกแข้งขาไม่ต้องห่วงครับกีบเท้ากีบเล็บ รับรองเรื่องของคุณภาพนะฮะ แอดมินใช้ความรู้ประสบการณ์ที่มีเนี่ยมาใช้กับคอกตัวเอง ทั้งหมดเลยนะฮะในเรื่องของการทำยาทำวัคซีนอาหารการกิน ครบหมดนะครับไม่ต้องกลัวว่าที่นี่จะปล่อยปละละเลยในเรื่องของการดูแลพูดง่ายๆว่าดูแลเป็นอย่างดีเลยพี่น้องนะฮะเอาละครับแม่ลูกคู่นี้ ราคาเปิดไว้ที่ 130,000 บาท พี่น้อง คุ้มสุดๆเลยนะฮะ คุ้มสุดๆเลย 130,000 บาท เอาตรงๆตัวลูกมีคนมาให้ราคาผมแล้วแต่ผมยังไม่แยกให้เขานะฮะ มีคนมาให้แล้ว 50,000 นะครับตัวนี้นะฮะตัวลูกตัวเดียวนะครับผมยังไม่แยกนะฮะวันนี้ผมปล่อยแม่ลูกเลยนะครับเปิดแม่ลูกเลย คู่นี้ 130,000 บาทนะฮะมายกไปได้เลยราคาไม่ได้บอกผ่านนะครับผมราคาเป็นราคาแอดมินขายเองไม่ได้บอกผ่านก็คือว่าเป็นราคาขายแล้วนะฮะเป็นราคาขายแล้วยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับวัวอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองพี่น้องครับมาดูมาชมตัวจริงได้นะฮะ วัวที่จะอยู่หน้าบ้านเลยนะฮะอยู่ติดกับถนนใหญ่ถนนหลักหาไม่ยากพี่น้องโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับ เนี่ยแหละครับคู่นี้ 130,000 บาทลูกสวยมากพี่น้องมาดูได้นะฮะมาดูตัวจริงได้เลยเอาละครับก็ไม่อยากจะอวยอะไรมากมายเพราะว่าเป็นวัวของตัวเองนะฮะอยากจะให้มาดูมาชมตัวจริงเลยดีกว่านะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ